น้องๆวันนี้มาอยู่กับช่อง
เนี่ยอันเนี้ยดำเลยใช่
TawanJanjao แต่ผมขออย่างนึงนะน้องๆ
แต่ถ้าไอ้นี่
กดไลค์กด subscribe ให้มันถึง 1,000 แล้วผมจะ cast เกม
เริ่มสว่างเลย
เอา 1,000 ถ้าถึง
จะสว่างสว่าง
สวยนะ
10,000 ผมจะ cast 30 เกม
เอาอันนี้ 110 แล้วก็ดำ
น้อง
ดำ 120
วันนี้เรามาดูรถกันนะฮะอันนี้น้องๆคงก็รู้จักกันแล้วนะฮะ
เอางี้ดีกว่า ถ้าดาวซื้อแล้วดาวไม่ชอบ
Lamborghini
ดาวขายพี่น้ำก็ได้
แล้วผม
สีดำอะ
ขอดูชื่อรุ่นแป๊บ
อ๋อเออดาวเอาดำ
แต่ถ้าชอบก็ไป
นึงฮะ
แต่120นะ
อ๋อเออ
เออ
น่าจะเป็นลัมโบหรือน่าจะเป็นลัมโบหรือสักอย่างผมอ่านไม่ออกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยสลับ
เนี่ย
ไฟ
คนนี้ทองแป๊บ
ผมปิดไฟนะฮะ อันนี้ก็คือรถ
เจเนี่ยทองแป๊บเห็นไหมนะ
แต่งนะฮะ
แต่ก็จะชอบแบบนี้นะ
ผมไปแต่งสีมันมาตรงนี้น้องเห็นปะ
ก็น่าจะได้อะแต่เอา110
โคตรตูดเลยอะน้อง
สูเอาสีทองนะ
สีทอง110
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่น่าจะเป็นแนวคล้ายๆฟอร์มูล่านะฮะ แล้วผมไปแต่งด้านล่างมันด้านตูดเนี่ย
เอาใหม่
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะน้องโอ๊ย
อืม
ก็
110
110 110
ขอประมาณนะฮะวันนี้ ผมลงหลายคลิปเลยไปดูกันนะฮะ
เดี๋ยวได้แล้วเงินไฟโซ่ ดำ
4 คลิปภายในวันเดียวแล้วเนาะ
หัวป้ายด้วย
แล้วเราเจอกันใหม่นะฮะ
ที่เราเลือกไหนวะแล้วไปดูยังไงนะ
สวัสดีครับ
ดูรายละเอียดอะ
เจอกันปิ้วๆ
มันเท่าไหร่
นี่ไงตัวเลือกดำเงาเนี่ย
กดไลค์กด subscribe เยอะๆนะ
อ๋อเออว่ะ
บอกเลยเนี่ยดำเงา
ด้วยไลค์
ลูกโบ110 ดำเงา 120
ดำเงา 120อืม